<laughs> เรือหีบสมบัติด้วยเหรอครับ
มันว่ายแล้ว
ไหนใช่นี่ปลาฉลามตัวใหญ่จิมมี่ปลาฉลามปลาฉลาม สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ Underwater World Pattaya อันนี้คือหมามาตั้งแต่สมัย ตอนประมาณม.6 ประมาณเกือบ20 ปีแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างจิมมี่ทำอะไรอ่ะ จับปลาฉลามเหรอ จับหางปลาฉลามเหรอ ปลาฉลามตัวใหญ่นี่มีปลาฉลามโลโก้ปลาฉลามอยู่ข้างหน้าเข้าไปดูข้างในกันเลย นี่เราเข้ามาข้างในแล้วเราเจอต้นคริสต์มาสต้นใหญ่มากจิมมี่อันนี้ปลาอะไรครับ ที่จิมมี่ดูอยู่อ่ะอุ้ยอันนี้ปลาอะไรอ่ะน่ารักอ่ะ ตัวอะไรเลย
อันนี้ปลาฉลามอันนู้นปลา
ไหนปลาฉลามอ่ะนั่นไง
อันนู้น
ใช่ปลาฉลาม นี่ปลาฉลามตัวน้อย ปลาฉลามเฮ้ยอันนี้มีปลาดาวจิมมี่
ไหน
นี่ปลาดาวแอบอยู่ตรงโขดหินไม่ใช่ดาวทะเล ดาวทะเล อันนี้ของจริงหรือของปลอมนกของจริงจิมมี่
ของจริง
ใช่เนาะ <laughs> ตัวนี้เหมือนของปลอมมากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
ใช่ตัวนี้ไม่ขยับเลยลูก ไป เฮ้ยปลาอีกอันนึง ปลาตู้ปลา ปลาเพียบเลยจิมมี่
สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีค่ะปลา ใช่เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าอุโมงค์จิมมี่ อุโมงค์ใต้ทะเล Underwater อุโมงค์น้ำลึกครับ นำเลยครับน้องจิมมี่ครับ เข้าอุโมงค์ไปเลย เงียบมากมีแค่เราสองคน
มาม่ามีปลา
ใช่ใช่ปลา
ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้มาม่าไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไร ปลาโนลี
ปลามาเรีย
ปลาโนลีลูกนี่ตัวนี้ตัวเนี้ยตัวใหญ่อ่ะ
อันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวเล็ก
ใช่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลาโนลี โอ้ยสวยนะเนี่ย
มาม่าอันนี้มีปลา
มีไหมมีเอ้ยทำไมว่ายแบบนี้อ่ะ
อ้าว
ว่ายขึ้นจะไม่ดูเขาว่ายสิ เขาว่ายแหงนหน้าปลากระรอกแดง นี่ปลาอะไรลูก
อันนี้ปลากระโดด
อุ้ยสวยนะเนี่ย เราอยู่ในอุโมงค์เลยจิมมี่เอ้ยจิมมี่ดูปู
โอ้โห
ตัวใหญ่มาก อันนี้ตัวนี่เขาวัดขนาดให้ดูด้วย 1.8 เมตร โอ้ เราถึงอุโมงค์ปลาแล้วจิมมี่ โอ้ เหมือนอยู่ใต้ทะเลเลยอะ เฮ้ยจิมมี่ดูตัวนี้ดิ
ว้าวตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ดูตาดิ โอ้ เหมือนอยู่ใต้น้ำจริงๆเลย สวยปะลูก เฮ้ยใหญ่มาก
มี
มีปลาอะไรตัวใหญ่ๆบ้างไหม ไม่มีตัวไหนใหญ่ๆบ้างเลยอ่ะ
เอ
มีแอร์ด้วยใช่ <laughs> ตื่นตาตื่นใจมากเห็นอะไรบ้างครับ
เห็นปลาครับ
เห็นปลานี่ตัวนี้ว่ายใกล้เรามาก โอ้
เหมือนเป็นว่ายน้ำเป็นอะไรอ่ะ
ปลาว่ายน้ำ ใกล้มากเลยอ่ะ
สวยมากจริงๆอ่ะ
สวยมากจริงๆเลยใช่ไหมใช่ กำลังดื่มด่ำบรรยากาศ สวยจะไม่สวยอุโมงค์
อันนี้ปลาเวท
ใช่เปล่า
ใช่
โอ
ป้ลาเวท
สีขาว
ปลาเพียบเลยปลากระเบน
โอ้ยปลากระเบนใช่ใช่มาแล้วปลากระเบนจริง เฮ้ยตัวใหญ่อะ ไปแล้วค่ะนี่ ปลากระเบน
ปลาฉลาม
ไหน
นี่
ใช่อันนี้เป็นอุโมงค์อีกปลาโอ้ย นี่ใช่จริงใช่ปลาฉลาม
นี่ปลาฉลามของจริงหรือของปลอม
ของจริงว่ายขนาดนี้
มาเรือ
ใช่ซากเรือมีซากเรือให้ปลาได้เวียนว่ายกันไปนี่เจ้าปลาฉลามน้อยไปแล้ว
ปลาฉลามเพียบเลยอ่ะ
เพียบเลยเนาะ อันนี้เหมือนเป็นอุโมงค์ปลาฉลามอุ้ย
มาปลา ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ใช่
ปลาฉลามตัวใหญ่ ปลาฉลาม
นี่ อุ้ยตัวใหญ่มากจิมมี่ดูดิ
ใช่
นี่
มา
จ๋า
ดูจริงไม่เห็นอ่ะ
เห็นไหม
หอยเนี่ย
ใช่หอยไหม
ใช่หรอมัน
อันนี้เป็นปะการังลูก อุ้ยตัวนั้นก็ตัวใหญ่ค่ะ
เฮ้ย มาปลาฉลาม
ฉลามโอ้ยตัวนี้ใกล้มาก
ดูตาเหนียวเหนียว
เฮ้ยจิมมี่ดูตัวนี้ดินี่นี่ กำลังมากำลังมา สวัสดีจ้าป้า โอ้เคลื่อนที่อย่างช้าๆไหน
มาดู อันนี้สี่ตัวเลย
ไหนไหนโอ้ยปลาฉลามเออสี่ตัว
สี่ตัว
เพียบเลย
เอ้ยอันนี้เพียบเลย
ใช่ ไอ้ปลากระเบนจิมมี่ปลากระเบน
อยู่บนหัว
อยู่บนหัวเราใช่เลย
บาย
ใหญ่มากนี่จิมมี่อีกตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ เห็นไหม
ตามแบบ ไปตาม
ไหนตามหาปลากระเบน ปลากระเบนไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนแล้วจิมมี่เห็นปะ ไปแล้วหาไม่เจอแล้ว
นั่นไง
ไหน
นี่
นี่นี่นี่มานี่ค่ะนี่ปลากระเบนตัวจิ๋ว ว่ายไปแล้วจ๋า
มา
จิมมี่เจออะไรนะครับ
ปลาคะ
ไหนครับโอ้ยตัวใหญ่ใช่ไหมนี่ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ นิ่งเลยอ่ะเคลื่อนที่อย่างช้าๆจ๋า
มาครับ เรือหีบสมบัติ
เรือหีบสมบัติเหรอเรือโบราณ เรือหีบสมบัติด้วยเหรอ เรือหีบสมบัติด้วยเหรอครับ
มันว่ายแล้ว
ไหนใช่นี่ปลาฉลามตัวใหญ่จิมมี่ปลาฉลามปลาฉลาม ไปเร็ว ไปเร็วปลาฉลามตัวใหญ่ มีซากเรืออันนี้ซากเรือใช่ปะจิมมี่เรือดำน้ำ
ใช่
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จิมมี่
แล้ว
นี่
อันนู้นอันนู้น
เนื้อใช่
นี่ไง
ใช่ใช่ใช่
มาตัวนู้น
ใช่
ตัวใหญ่อันนู้นตัวใหญ่
ไหน ไปเลย มีเครื่องบินด้วยอ่ะจิมมี่นี่ซากเครื่องบินหางเครื่องบิน
ไหน อ๋อใช่
หางเครื่องบิน โอ้ตัวนี้ใหญ่มากจิมมี่นี่นี่นี่ ปลาช่อนอเมซอน ปลาช่อนอเมซอนใหญ่มาก โอ้ยก็ อันนี้คืออุโมงค์ปลาใหญ่อุโมงค์ที่3โอ้ใหญ่มากอะจิมมี่ ตัวใหญ่มาก step การ dancing อีกรอบสิคะ ท่าอะไรคะอันนี้ท่าอะไรคะ หนุมานเหรอคะ ไปเลยค่ะ นี่คือการเต้นใต้อุโมงค์นะครับผม
มองต่อ
เฮ้ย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 
ตักเอง
กระเบนกระเบนกระเบน
นี่ทางนี้
กระเบนไป
ปลากระเบน
พิสูจน์ความกลัวครับจะกล้าวิ่งในที่มืดไหมครับไปเลยครับหายไปแล้วครับผมหายไปไหน โอ้ยอยู่นี่ วิ่งทะลุมากแสงสีเสียงค่ะตรงนี้มีแสงสีเสียงอ่ะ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 กรู ไป
ตรงนี้
ฮัชะฮัชะ ฮัชะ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 ลาไปด้วยท่าเต้นของน้องจิมมี่ค่ะ อาชะอาชะอาชะหมุนตัวติ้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 ว ไป
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจิมมี่ด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.